ก็ดูดอ่ะทุกคน โดยเราจะให้กินทั้งหมดสามน้ำนะฮะ ถ้าใครโชคดีก็คือรอดอ่ะง่ายๆ โอเคพร้อมยังคนแรกเป็นกามาลูดินแล้วกัน ดิงจะเอาอันไหนดิงจะเอาอันไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค ดูด อ่าอร่อยเอ้ยน้ำที่สองจะเอาอันไหน โอเค อ่ะสามสองหนึ่ง อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
กลิ่นชัดมาก
คิดว่าอะไร
ซอส
สุดท้ายจะเอาน้ำไหนครับ อันไหน โอเค
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ลองลองลอง อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมเฮ้ยเฮ้ยไม่อร่อยเหรอ ต่อไปเป็นน้องบัสมีเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนะครับ โอเคหันมาบัสมีจะเอาอันไหนครับ
อันนี้ก็ได้
อันนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวใส่ให้อ่ะขึ้นขึ้น
โอ้โห
อะไรอะไรอะไรเอ้ยของเดีย
ช็อกโกแลต
อันไหนต่ออันไหนต่อ
อันนี้ก็ได้
โอเคอ่ะสามสองหนึ่งเร็ว อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โคตรเค็ม
อะไรอ่ะรู้ไหมน้ำปลา อ่ะต่อไปเอาไหนครับ
นี่ก็ได้
อันนี้เหรอเฮ้ยอย่าเอาอย่าเอาฝั่งนี้หมดเลยนะโอเคพร้อมไหม น้ำอะไร
นี่
อร่อยไหม อ่ะต่อมาถึงตาของทีมงานแล้วโอ้พร้อมแล้วผมเปลี่ยนแล้วมาเอาไหนดีครับ
จากที่เรียนมานะก็บอกว่าขวาร้ายซ้ายดีแสดงว่าจะเอาฝั่งนี้แล้วในเมื่อมันมีสามอันใช่ไหมขวาร้ายซ้ายดีแต่งั้นเราจะเอาตรงกลางไปเลย
มีหลักการมีหลักการถุงถุง
อียมาถุงละ
เอาไป
ดูเยอะๆดูเยอะ
เป็นไงล่ะ
มีหลักการมีหลักการอ่ะต่อไปเอาไหนต่อ
เอาฝั่งนี้ต่อ ขวาร้ายซ้ายดีเอาฝั่งนี้
อ่ะ
โอ้
กินได้ไหมกินได้ไหมกินได้ไหม
ถามจับ
เหมือนมันจะโม้แล้วเมื่อกี้มันจะโม้ว่ามันอร่อยจะหลักการ สุดท้ายอ่ะเอาไหนครับ
ยังอยากโยนแบบ
น้ำปลา
น้ำปลาอะไรแบบเนี้ยมีหรือเปล่าขอตรงกลางอีกรอบนึง
ๆเต็มถุงเต็มถุง
อย่าอ้วกอย่าอ้วกขอแบบน้ำปลาได้ปะ
น้ำปลาอะไรแบบเนี้ยมีหรือเปล่า น้ำปลายี่ห้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวโคตรดี มีความเค็มอยู่ในปากอีกนี่
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับหรือว่าไม่เปลี่ยนดีวะ
Two thousand years later.
โอเคมาผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเอาอันไหนครับ
อันแรกแล้วกัน
เดี๋ยวมีมีถุงใบใหม่ไหม
ชิบหาย ดัชมิล หนึ่ง
เอ้ยรอดไปรอดไปอ่ะเอาไหนต่อ
อืมสาม โอ้
มีโหแสดงว่า
ช็อกโกแลต หนึ่งสองสาม โอเคนะโอเค
โอเค ทำไมมันรอดวะทำไมมันรอดวะ อ่ะต่อไปเอาน้ำไหนครับ
พี่ว่าพี่ได้คำนวณนะมันต้องแบบเว้นเว้นเว้น
อ่า
อ๋อ
เออเลือกห้า
โอเค
ไม่รอด
<laughs>
โอ้ไม่
ใส่ยากใส่ยากอ่ะสามสองหนึ่ง ดูเยอะ
เหลืออะไร
โดนซอสแล้วอ่ะ
ก็อร่อยนะ
แต่ดวงดีนะเขาชี้แบบมีหลักการแล้วก็ถูกหมดเลยไม่ใช่เรามาดูดิ
โอ้ย
มันมันชี้ของดีแล้วแต่ว่าเราไปเปลี่ยนให้
จริงเหรอ
เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมาก <laughs> ยังไม่หายยังไม่หาย
เค็มปีเลย
เข้มปีแล้ว